เกาะที่สวยขนาดนี้ไม่ได้อยู่ที่ต่างประเทศ แต่อยู่ที่ไทยเรานี่เองครับทุกคน วันนี้นนท์จะมาแชร์อีกหนึ่งเกาะของไทยที่สวยจนได้ฉายาว่า ราชินีแห่งอันดามันจะสวยแค่ไหนสมคำร่ำลือไหมตามมาพิสูจน์ด้วยกันเลยครับ
เฮ้ย น้ำใสมาก
ขอเล่าก่อนนะครับว่าเกาะรอกเนี่ยจะเป็นเกาะหนึ่งที่อยู่ในเขตรอยต่อของจังหวัดตรังและก็กระบี่นะครับที่นี่คือส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตานั่นเองเป็นอีกหนึ่งเกาะที่ได้ชื่อเรื่องของความสวยงามเป็นอย่างมากแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วง high season นะก็เพิ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวมาเองนะครับบอกเลยคือแบบเป็นสวรรค์ของคนที่ชอบเที่ยวทะเลแล้วก็เป็นสวรรค์ของคนที่ชอบดำน้ำนะครับโดยตัวเกาะรอกนะครับจะมีอยู่2ส่วนด้วยกันก็คือมีเกาะรอกนอกกับเกาะรอกในนะจะตั้งอยู่คู่กันเลยนะครับโดยมีร่องน้ำคั่นกลางทริปเนี้ยนนท์อ่ะจอยทัวร์ดำน้ำนะครับนั่งเรือมาจากเกาะลันตาเนอะแล้วก็มาดำน้ำที่เกาะ5แล้วก็มาดำน้ำที่เกาะรอกในครั้งแรกเลยครับบอกเลยคือเป็นสวรรค์ของนักดำน้ำจริงๆนะเพราะที่นี่นะครับเป็นเกาะที่มีแนวปะการังที่อุดมสมบูรณ์อย่างมากอยู่รอบๆเกาะเลยอ่ะพอเราอยู่บนเรือเนี่ยเราก็มองลงไปใช่ไหมน้ำคือใสฟ้าแล้วเราก็เห็นแนวปะการังคือเยอะแยะมากมายนะครับพอดำน้ำลงไปเนี่ยเราก็ได้เห็นถึงความแบบใสของน้ำแล้วก็มีปลาเยอะแยะเลยนะทุกคนไฮไลท์ที่เวลาดำน้ำทุกครั้งนะครับที่นนท์อยากเจอก็คือนี่เลยน้องปลาการ์ตูนนะครับคือที่นี่เขามีปลาการ์ตูนอาศัยอยู่เยอะมากๆมีทั้งที่ตัวแบบลายสีส้มตัวลายสีดำขาวดำอะไรประมาณนั้นคือแบบโหน้องเขาน่ารักมากๆนะครับและจากที่นนท์ไปสัมผัสมาด้วยตัวเองนะบอกเลยว่าที่เกาะรอกเนี่ยสวยสมคำร่ำลือจนสมฉายาที่ว่าราชินีแห่งอันดามันจริงๆนะครับน้ำใสทะเลสวยแบบโหใสเหมือนกระจกทรายขาวนุ่มละเอียดยิ่งเอามือไปจับทรายนี่คือมันแบบละมุนมากทุกคนอยากให้ทุกคนได้ไปสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนสำหรับช่วงที่เขาเปิดให้มาเที่ยวเกาะรอกเนี่ยจะเป็นช่วงตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงพฤษภาคมของทุกปีนะเพราะว่าเป็นช่วงที่สภาพอากาศเหมาะสมกับการมาเที่ยวมากที่สุดแล้วก็ช่วงที่เขาปิดเกาะไปเนี่ยก็เหมือนเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติไปด้วยในตัวนะครับใครเคยไปเที่ยวมาแล้วหรือว่ามีเกาะสวยๆในไทยที่ไหนอยากให้นนท์เนี่ยไปเที่ยวแล้วก็เอามาแชร์เพื่อนๆอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะทุกคน